มาเร็ว
Vlog 1วันกับเด็กๆ วันนี้พาไปเที่ยว central eastville สัญญาก่อนนะว่าจะไม่ซน
สัญญาแต่ไม่สาบาน
วันนี้เจไดมาไม่ได้เพราะขาเจ็บต้องพักก่อน นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่พาเด็กๆมาเที่ยวศูนย์การค้า
ปกติจะเที่ยวแต่ป่าเขาลำเนาไพร เด็กบ้านนอกก็เงี้ย
ขึ้นซาเล้งไปถ่ายรูปกันโย่พาราหมดไปสองแผงช่วงเนี้ยเซ็นทรัลเขาจัดแคมเปญ Blooming Summer 2022 เขาก็ตกแต่งดอกไม้สดใสต้อนรับซัมเมอร์สามารถพาเด็กๆมาถ่ายรูปที่นี่ได้เลย
ช่วง Blooming 2 สาม
หรือว่าจะไปสาขาใกล้บ้านก็ได้นะ
แต่ที่แน่ๆ
เรากดจุ๊มเหม่ง1,000,000%เลย
ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็มาแวะกินข้าวที่เกรฮาวกันเนี่ยเขามีอาหารให้เด็กๆด้วยเนาะ
ที่ พี่ครับจุ๊มเหม่งหิวข้าวครับ
เด็กๆเนี่ยจะนั่งโซนนอกนะคะ พอเดินเข้าไปก็ไปแวะทักทายก็ไปทั่วเลยแล้วใจดีก็ไปติดใจน้องฟอสซิล
แล้ว ทำตัวเป็นสไปเดอร์แมนคิดว่าเขาจะชอบ
พนักงานที่นี่น่ารักมากเลยค่ะ พอถึงโต๊ะเขาก็เอาน้ำเย็นมาเสิร์ฟให้เด็กๆก่อนที่จะสั่งอาหารอีก
โอ้ยข้าวจุ๊มเหม่งมาแล้ว
เมนูของเด็กๆจะเป็นเนื้อสไลด์กับไก่หั่นลูกเต๋าพร้อมกับแครอทฟักทองถั่วแขก
จุ๊มเหม่งกับป๊าป๊าชอบมากๆเลย แล้วดูจุ๊มเหม่งกินเสร็จเอาเท้าไปแช่น้ำอีก แช่เสร็จแล้วไปกินอีกโอ้ยเดี๋ยวส่งไปอยู่กับพระบิดาเลย
ส่วนเมนูของทาสช่วงเนี้ยฮาวเขามี
เกร
5 เมนู Eat Fish กินปลากันให้ go clever ไปเลย
มันน่ากินมากๆเลยสั่งมันมาทั้ง5เมนูเลย
เลย แต่ที่แป้นชอบที่สุดคือข้าวปลาแซลมอนน้ำพริกย้อย
จุ๊มเหม่งมานั่งเป็นเพื่อนด้วย
ส่วนเครื่องดื่มเนี่ยของแป้นเป็นบ๊วยสไปร์เอเนี่ยชามะนาวในตำนาน
ของพี่
ขอเรากินด้วยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ใจดีนี่มันของคน
โอ้ยใจร้าย
แต้วพอไม่ให้กินหนีไปนั่งโต๊ะอื่นเฉยแล้วคือเรียกไม่กลับไปนั่งกับน้องฟอสซิลเฉยโอ้ยไม่ไหวแล้วในที่สุดก็ต้องล็อกล้อใจดีไว้ใครเดินผ่านไปผ่านมาก็ต้องแวะทักทาย
แล้ว โอ้ ใน ประดุจดัง PR ของร้าน พอทานข้าวเสร็จแล้วก็ไปซื้อขนมฝากเจไดที่เพชรซาฟารี
อยากจะเดินช้อปปิ้งแต่ดูใจดีไม่ขยับแล้วโอเคโอเคกลับบ้านก็ได้
ก่อนกลับก็แวะทำธุระกันก่อนจ้า
กลับบ้านไปหาเจไดกันดีกว่า
เราเอาอาหารจากเกรฮาวมาฝากเจไดด้วย
ส่วนเด็กๆช่วงนี้กินบาฟพร้อมแล้วกินข้าวเลย
กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่
จัดไปเลยค่ะคนละลูกแล้วดูเจไดโอ้ยสวบไปทั้งเปลือกเลย
พอเรากินข้าวเสร็จก็พาเจไดไปนั่งรถเล่นกันเจไดยังเจ็บเท้าอยู่ไม่อยากให้เดินมาก
เพราะเจ วันนี้แบตหมดแล้วไปนอนก่อนนะบ๊ายบาย